มักซอส มักซอสทาคุมิ ทาคุมิไอ ใส่ชูรสพี่น้อง มักไปมักมัน ชูรสน้ำตาล ตัดไปใส่ ปลาร้า แค่นั้น เสียขันมันได้ แค่นี้ น้ำกระเทียมดอง อืม แซ่บ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่น้องมายด์พาแซ่บวันนี้พากินตำซั้วกุ้งสดพี่น้อง มีแคบหมูมีผักคือเก่าจ้ะ ผักมากมายหลายอย่างคือเก่า แคบหมู ไปหยาดมดมากินวันเอาไว้หมดกินหมด กุ้ง ซิมน้ำก่อนอืมแซ่บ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 คือเก่ากุ้ง ซื้อมาร้อยบาทเหมือนเดิม กินเป็นตัวตัวเหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นหัวหัว ขอบคุณฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งไทยฝั่งลาว ทุกทุกทุกทั่วประเทศนะพี่น้อง ที่มาเข้ามารับชมพี่น้อง ทั้งทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งยุโรปทุกหม่องทุกวันนะพี่น้อง เป็นหมู่กันหมดอืมแซ่บอีกแล้วแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่เขามากด ซับสไครบ์ ให้ เดี๋ยวมันยังมาตามไปจ้ะซื้อขนมจีนเหนียวนุ่มมาก พี่อยู่ตลาดเพิ่นญาติเพิ่นเอามาให้เพิ่นเลยเอามาให้อื้อหือเขือ จุ่มจุ่ม มักด้วยซอส <coughs> มักด้วยซอสทาคุมิพี่น้อง อืม กินกับหอมเจียวคือแซ่บ จากหอมเจียว แซ่บ ครบหกร้อยซับสไครบ์เมื่อใด แม่น้องมายด์จะพาไปกินจุ จุเนื้อจุเนื้อ ให้ฝากแม่น้องมายด์พาแซ่บนะพี่อะ อืม รวบหัวรวบหางยัดอย่างเดียว อืมเครือ หนามัน เพิ่งเฮ็ดงานแล้ว อืม ครับ เส้นข้าวปุ้น เหนียวมาก อืม แซ่บ จุ่มยัดจุ่มยัด อืม อืม จุ่ม อืม แคบหมู จัดหายจัดหายอืมลืมมาละ มาละขาว เหลือจะคลิปเหลือจะคลิปที่แล้วไปแล้ว อืม อืม มันอ่อน ขม ขมมาก เรียกว่าสิหวาน ขมคือเก่า อืม แซ่บ ตายคืน อืม ยามใดสิอั่น อันไชชนะ สิหมดพี่น้องเอ้ย ไม่ช่วยอะไรเลย กับเศรษฐกิจเมืองไทย บ่อีหลี ที่หน้าที่หลังสิแจกนั่นนะ แจกเงินสดเด้อจ้ะ เขาสิได้ใช้อย่างอื่นนำ เข้าบ่ ให้เงินมาจั่งซี้ เขาก็ไปรูดเอาแต่ของ ของใช้ในบ้าน เออ มาม่าปลากระป๋องน้ำมันพืช ของใช้ในครัวเรือนแพง เจ้ารู้ตัวบ่เจ้าเฮ็ดหยังลงไป หึ หึ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณทำมันลงไป ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะ ที่คุณมาทำแบบนี้ แย่ลงพี่น้อง พวกห้างร้านที่เขาบ่ได้ เอ่อ ร่วมโครงการน่ะ แจ้ง ร้านค้าร้านขาย นั่นนั่นแน่ เขาไม่ได้ร่วมโครงการน่ะ ขายบ่ได้เงียบ เข้าใจบ่ รวยแต่คนรวย ดูเส้น แม่น้องมายด์เนี่ยขาย ของ ในตลาด บ่ได้ร่วมโครงการ แล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดบัตรมารูดพร้อม เพราะบ่จำเป็น ที่ต้องใช้ของหมู่นั้น ซื้อมาร้อยเดียวก็อิ่มละเหลือพร้อม เข้าใจบ่ ทีหลังให้เขามาเป็นเงินสด เขาจะได้เสียเงิน ประมาณศูนย์ บริหารประเทศก็บ่เป็น จมซื่อๆนี่แหละพี่น้อง จากจม มามาจบคือจบว่า เป็นบ่ อืม เป็นกันแหละ แคบหมูกับบ่กรอบ อืม อิ่ม หมูไม่ได้ตัว สามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดตัวไปเนาะ ส่งคือสิกินบ่หมดนี่ล่ะ อืม กินหอมมันยังเบิดเลยว่ะ กินกุ้งกินกุ้งกินกุ้งเทละโลเนาะ อืม แล้วก็ตาม เฮ็ดจั่งซี้กินกินหมดบ่ จั่งเที่ยมันก็หมดพี่น้องลางเที่ยก็บ่หมด อืม คือบ่ซีเรียส เนาะ เข้าตู้ไว้ กินคือเก่า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้คลิปนี้แม่น้องมายด์ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ